ต่อ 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 เราต้องการผู้ติดตาม มันจะมีช่องนายสไปเล่นเกมกับเพื่อน ช่องนี้คือคู่แข่ง คู่เกลียด คู่แค้นของผม ซึ่งเราก็ไม่อยากมีปัญหากับเขา เพราะอะไรรู้ไหม นี่ทุกคน เราจะเล่นแมปของคุณจันเดียวกัน ก็ค่ะ ถ้าใครอยากไม่เล่นก็ขอให้น้องเล่นนะทุก โหด มันสนุกมาก มันให้เราติดอาวุธติดกับผลไม้ พวก แล้วยิงพวกเบรนรอตอะทุกคน ต้องเข้าใจนะ คนเข้าใจคำว่าเบรนรอตนะ อย่ามางงกันนะ ผมเป็นเด็กครับ ผมไม่ใช่ผู้ใหญ่ ถ้าคุณติดตามผม ผมก็ขอบคุณคุณมาก แต่ถ้าคุณไม่ติดตามผม ผมก็ไม่เป็นไรมากนะครับ อะไร เนเธอร์ฟอเรสต์ กลับมาแล้ว ไปเขา ที่เราไปทำอะไรไม่รู้ เนื้อมาเตรียมเฮ็ดหมูกระทะ เนื้อมาเตรียมเฮ็ดหมูกระทะ ไปสิกินหมูกระทะ ทุกคน ก็เรื่องแล้วทุกคน โอเค ปลุกติดอยู่ ปลุกติดอยู่ นี่ แล้วก็จะมีบอส สัญญาณอยู่ไหน สัญญาณอยู่ไหน นี่ทุกคน พืชที่กากๆ ของเรา ไหน มีอะไรใครบ้าง นี่เพื่อนบ้าน โอ้ย นี่มันเขาก็อัปเดตใหม่ ตอนอัปเดตทุกคนเขาแจกหมดเลยนะ มันเขาแบบ โอ้ my god ก็แจกหมดทุกคน นี่วิธีเก็บเงินนะครับ ผู้ติดตามผม ผมจะแจกอันนี้ ตัวนี้ผู้เล่นใหม่ ผมจะแจกตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้กับผู้ติดตามเพียงสองคน ก็ขายเบ็ดรอดก่อน นี่ บอมบาร์ดิโลโคโคดิโล ตอนที่ผมต้องการบอมบาร์ดิโลโคโคดิโล มันสำคัญมาก ขอเก็บก่อน ทุกคนอาจจะมองว่า มันก็ไม่แน่นอนนะ ว่าบางอันผมก็กากเลย ไม่ได้พัฒนามานานเลย แต่ผมไม่ได้ทำแบบกากมากนะทุกคน ผมมีรถถังด้วย ยิงรถถังยิง ทุกคน มันไม่เป็นแอนิเมชัน มันไม่มีแอนิเมชันอะไรเลยทุกคน แตงโม นี่ ฉันต้องการบอมบาร์ดิโลโคโคดิโล มันก็ไม่ยาก เข้าประตูวาร์ปแป๊บ นี่ทุกคน นี่ นี่ ใครต้องการไหม มีใครต้องการช้างด้วยไหม ก็ต้องการช้าง ทุกคน นี่อะไรอ่ะ อะจบอะจบอะจบว่าไงไอ้เพื่อนง่ะ โอ้ย กลับมาแล้ว ก็อันนี้มาขายได้ไหม สองอันนี้ได้ไหม อยากได้ เป็นไรมากไหมวะ จริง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  ตีบอมบ์ดิโลโคโคดิโล ซิมแพนซีนีมานานีนี่ อัลโล ของกาก แอดมิน ฉันเจอ ฉันว่าอย่างนี้ คุณเอาของกากมาให้ฉันอย่างนี้ ถ้าแอดมินดูอยู่ ได้โปรดประทานพร ฉันอาจจะของเกลือ แต่นี้ขอบคุณที่มาแจกตอนอัปเดต ยิงอาซาซินะ คาปูชิน่า อาซาซินะ ฉันก็ไม่ได้ปลูกพืชดีนะ ตอนนี้มันน่าจะอยู่ยงคงกระพัน ติด this skibidi dop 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 yes skibidi dop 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 yes yes boom boom this skibidi dop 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 มุมมองตนเองนี่ทุกคน นี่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 เป็นไงเป็นไงเป็นไง นี่เราซื้ออะไรเนี่ย เวลาตีตัวเองทุกคน จบ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะพอเดียวว่า คลิปจะยาวเกิน เอาไม่ใช่เน็ตอยู่ไหนเหรอ ขอเข้าทางที่ดีๆ เยี่ยมหายไวมากเลยมาสองอัน เยี่ยม เย้เย้เย้
Frigo Camelo.
นี่ตัวนี้แจกตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ด้วยนะกันนะตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วย จะแจกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวนี้ค่ะผู้ติดตามผู้เล่นใหม่ ติดตามเราถึง10คน อย่าลืมให้ชื่อเรามาด้วยนะ บ๊ายบาย